น่ากลัวมากเลย
ယကဟဲ မီတော့နာနလူပါ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ဘာမလဲနပလီယာ
เอออย่าปีนะกิ๊กเว้ย กลับไปเลย
နဘာ ပလီယာဘာနမီတကလာဟဲမီတကိုရနာ လော
เฮ้อ พี่ทุกคนผมไม่ไหวแล้วนะ
ဘာပလီယာဘာယဟဲမီတကိုရဒါနလူပါဟာ
พี่ FC ทุกคน
ယดูဟဲမီတော့နာယကွာနာနိုတကလော
ผมดูเป็นไม่ทันแล้วนะพี่ FC ทุกคนตอนนี้ผมกลัวมากเลยนะผมไม่น่ามาท้าทายที่ตรงนี้เลยเจ้าที่แรงมากเลยนะพี่ ผมไม่รู้ว่ามันไปไหนยังนะไม่รู้ไปยัง ผมไม่กล้าเปิดผ้าห่มเลยนะ
နို မဘာ ဟာဒါဥဘဘာ
เฮ้ยเฮ้ยกี่กล้วยกี่กล้วย
နော်ယကဟဲမီတော့နာတော့နော်ဟောရပါမလဲ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกอย่าดีจะปีก็กี่กล้วย ผมไม่ไหวนะพี่สิคน
မမခနဘာဟောရဘောနလူရပါ
น่ากลัวมากเลยพี่สิทุกคน พอผมจะไม่มาท้าทายคิดเลย
ယဟဲ မီတော့နာ နလူရပါ
คลายขึ้นเลยนะ
ယကကီလဝန်မီလူရပါတော့တော့တော့နိုကီမပါယစကဟဲဥဒနာကလောကီလဝ
เหมือนเสียงจะเงียบไปแล้วนะพี่ FC ทุกคน เพราะผมไม่รู้ ตอนนี้มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วนะพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวอย่างเงี้ยผมขอดูนาฬิกาแป๊บหนึ่งนะ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับก็หลังจากที่ผมดูคลิปมิสเตอร์แฟรงค์นะครับพี่ FC ทุกคนเหมือนกับว่ามิสเตอร์แฟรงค์ มาตกปลาแล้วเหมือนกับว่าโดนผีเจ้าที่เล่นงานนะพี่ FC ทุกคนผมไม่เชื่อนะว่ามันจะมีจริงหรือไม่จริงผมไม่เชื่อผมก็เลยตัดสินใจคืนนี้ผมอยากจะมาดูนะ แต่คืนนี้ผมก็อาศัยมาตกปลาด้วยและผมก็จะนอนเฝ้าทั้งคืนเลยนะว่าจะเจอเหมือนที่มิสเตอร์แฟรงค์เจอหรือเปล่านะพี่ FC ทุกคนก็เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะขอปั้นเหยื่อแล้วผมจะเฟี้ยงเหยื่อไปเลยนะชอบตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มนะเพราะเดี๋ยวผมจะเฟี้ยงเหยื่อผมแล้วก็ผมจะคอยดูเบ็ดไว้เรื่อยๆนะแล้วผมก็จะนอนดูเปนี่แหละนะพี่ FC ทุกคนเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามิสเตอร์แฟรงค์เจอเนี่ยดวงวิญญาณอะไรหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมก็อยากจะเจอเหมือนกันนะว่าไอ้ดวงวิญญาณดวงเนี้ย มาเป็นเพราะอะไรมาปรากฏตัวให้มิสเตอร์แฟรงค์เนี่ยเหมือนว่าต้องการอะไรหรือเปล่านะพี่ FC ทุกคนก็เอางี้นะพี่ FC ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อผมสักแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะขอตกปลาก่อนนะพี่ FC ทุกคน เอาละนะครับพี่ๆ FC ทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆ FC ได้ดูก่อนนะว่าตอนนี้ช่วงเวลา1 ทุ่มเนี่ยเป็นยังไงนะนี่นะครับ เป็นเขื่อนหน้าที่แห่งหนึ่งนะพี่ๆ FC ทุกคนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยน เบ็ดผมทั้ง3คันเนี่ยซึ่ง3คัน4คันเนี่ยคือว่าเป็นเบ็ดของมิสเตอร์แฟรงค์นะผมอาจจะไม่เปลี่ยนให้เขานะเพราะเขามาตกตั้งแต่เช้าแล้วแต่คืนนี้ผมอยากจะมาตกดูนะว่าจะเจอดีอะไรหรือเปล่านะพี่ๆ FC ทุกคนผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่มิสเตอร์แฟรงค์มาคืนนั้นเจอดวงวิญญาณหรือว่าเจออะไรนะผมก็อยากจะลองเหมือนกันนะพี่ FC ทุกคนเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะพี่ FC ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะพี่ FC ทุกคน ซึ่งตอนนี้เหยื่อของเราก็หมดแล้วนะครับพี่ FC ทุกคนเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนเหยื่อเสร็จเดี๋ยวผมก็จะเข้านอนฟังดูเบ็ดผมไปเรื่อยๆนะว่าผมจะได้เจอเผื่อปลากินเบ็ดผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเบ็ดแป๊บนึง คันหนึ่งนะครับ ส่วนคันนี้เป็นเบ็ดเบอร์ใหญ่ของผมนะครับผมจะเฟี้ยงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วแต่นี้ผมจะไม่ดึงออกนะเพราะเหมือนว่าผมจะตกปลาใหญ่นะ แต่สองคันนี้ผมตกปลาเล็กผมก็เข้ามาออกก่อนนะ ซึ่งตอนนี้บรรยากาศก็เงียบมากเลยนะพี่ FC ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าๆแล้วนะ เดี๋ยวก็ผมเปลี่ยนเหยื่อผมเสร็จเดี๋ยวผมก็จะขอนอนพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งฟังเสียงเบ็ดผมเรื่อยๆนะ เดี๋ยวถ้ามีเสียงอะไรเดี๋ยวผมก็จะถ่ายพี่ FC ดูอีกทีนึงนะครับพี่ FC ทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเหยื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยว นี่นะครับพี่ FC ทุกคนขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องปัดหนึ่งแป๊บหนึ่งช่วงนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วผมก็เริ่มง่วงแล้วพี่ FC ทุกคน เพราะลมก็แรงมากเลยวันนี้เป็นเพ่ออะไรเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ FC ทุกคน วันนี้ก็ไม่มีใครมานะครับ ผมมาเพียงคนเดียวนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันทำไมลมมันแรงเหลือเกิน เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมขอเข้านอนก่อน ไปนอนฟังเป็นผมเรื่อยๆก่อนนะ นี่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็ ผมก็จะขอนอนตรงเปลกับพ่อผมนี่เลยนะพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องไปข้างนอกนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะพี่ FC ทุกคน โอ้ยต้องเคลียร์ของแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ <coughs> นะครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาต ไฟฉายผมนี่ผมจะไม่เปลี่ยนนะพี่ FC ทุกคนเพราะมันกลางคืนนี่มืดมากเลย แต่ผมมาคนเดียวผมก็ต้องเปิดไฟฉายไว้ทั้งคืนแหละเดี๋ยวผมตั้งกล้องทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมก็ นอนเล่นบนเปลก่อนนะพี่ FC ทุกคน นี่ไม่รู้ปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่า เผื่อกลางคืนปลาใหญ่จะกินเบ็ดนะเราอยู่คนเดียวนี่เงียบๆเนี่ยเผื่อปลาใหญ่ดึงเบ็ดนะพี่ FC ทุกคน อ๋อ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะ ตอนนี้ก็ลมก็แรงมากเลยนะ ผมก็นอน <coughs> ห่มผ้านี่แหละ เดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะพี่ FC ทุกคนฟังเสียงเบ็ดของเราดีกว่าเนาะ เราไม่รู้ว่าจะได้ปลาจะกินเบ็ดเราหรือเปล่า ตอนนี้บรรยากาศก็เย็นมากเลย ลมก็แรงมากเลย เฮ้ย เหมือนปลาขึ้นด้วยนะพี่ FC เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย พี่ FC ทุกคน เหมือนได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกผมเลยนะ เฮ้ย ขออนุญาตส่องไฟก่อนนะ เสียงผมลุกหมดเลยเนี่ย เสียงใครวะ เวลากลางคืนนี้ประมาณเที่ยงคืนนี้จะมีใครมาวะ ก็ไม่มีใครนี่วะ เสียงขนผมลุกหมดเลยเนี่ย แล้วดูดิครับผมอยู่คนเดียวนะแล้วเหมือนมีเสียงหรือว่าหูผมแว่วหรือเปล่านะพี่ FC ทุกคน และลมก็แรงด้วย เฮ้ย ฟังดิ เหมือนจะได้ยินเสียงอยู่ข้างในนั้นนะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรนะ เฮ้ย
เออจ้า
เฮ้ย
มาแล้ว
FC ได้ยินไหม เหมือนเสียงจะได้ยินครับ
แม่มามือแพ้อีแล้ว แค่มีพยา
เกมมันตายแล้ว
แค่มีเดนาวะ
FC ท่าไม่ดีแล้วนะ เดี๋ยวขอนอนผมพักก่อนดีกว่า เสียงเหมือนเรียกผมตลอดเลยนะพี่ FC ทุกคน เสียงมาจากไหน
เออจ้า
ได้ยินเสียงตลอดนะ เสียง
เลมีเดนาวะ
แย่แล้วนะพี่ FC ทุกคน แล้วลมก็แรงด้วยนะ ขนผมลุกหมดเลยเนี่ย ขอผมพานอนผมโป่งก่อนดีกว่าพี่ FC ทุกคนไม่ไหวแล้ว ขอผมบอกว่า ไม่ไหวแล้วนะพี่ FC ทุกคน เสียงน่ากลัวมากเลย เสียงเย็นตามลมมาเลยนะพี่ FC ทุกคน ใจผมสั่นหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้วนะ เอาแล้วนะพี่ FC คนเดียวผมขอปิดคลิปก่อนนะ ผมว่าผมไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าไม่ดีผมก็ต้องนอนคุมโปงนะ ตอนนี้ผมสั่นหมดทั้งตัว เฮ้ย พี่ FC ได้ยินเสียงแล้ว พี่ FC ได้ยินไหม
แม่มามือเพอีแล้ว
เฮ้ย มันจะได้เสียงแล้ววะ พี่ได้ยินเสียงไหมพี่ พี่ๆ FC ทุกคน เสียงอยู่ตรงนี้นะ แล้วมีน้องหมาก็ไม่ได้ เฮ้ย มันมาเป็นร่างแล้วเว้ย พี่ FC ทุกคน เฮ้ย โอ้ เพนเนเฮ็ดอีกบอลกันอีกเฮ้ย ไม่มีเงาด้วย พี่ FC ไม่รู้เห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่านะ ตอนนี้ ดูนางดิครับ น่ากลัวมากเลย และไม่มีเงาด้วยนะพี่ FC ทุกคน ผมขอคลุมโปงก่อนดีกว่า ผมไม่ไหวแล้ว
ယလဲၤမံဒီးနၤသ့ကီး
พี่ FC ทุกคน
လဲၤမံဒီးနၤသ့ကီး နမံတဂၤလၢမၢ ဟါ သံကွၢ်တၢ်နနၢ်ဟူကီးကၠီ
ကံကွၢ် ဟဲတဂ့ၤ ယပံၤတၢ် ဟဲတဂ့ၤ ဟဲတဂ့ၤ ယပံၤ อย่าเข้ามา ผมกลัวแล้ว อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ กูกลัว อย่าเข้ามา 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 กูกลัว พี่ FC ผมไม่น่าท้าทายที่ตรงนี้เลยนะ พี่ FC ทุกคน น่ากลัวมากเลย เฮ้ย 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 เออ ယပံၤนะ ကံကွၢ် กลับไปเลย เออ เออ พี่ FC ทุกคน ผมไม่ไหวแล้วนะ
ဘၣ်ပျံၤယၤဘၣ်, ယဟဲမံသကိးဒီးနၤတလိၣ်ဘၣ်.
พี่ FC ทุกคน
ယအဲၣ်ဒိးဟဲမံဒီးနၤ ယကွၢ်နၤနအိၣ်တဂၤလီၤ.
ผมดูเบนไม่ทันแล้วนะพี่ FC ทุกคน ตอนนี้ผมกลัวมากเลยนะ ผมไม่น่ามาท้าทายที่ตรงนี้เลย เจ้าที่แรงมากเลยนะพี่ ผมไม่รู้ว่ามันไปไหนยังนะ ไม่รู้ว่าไปยัง ผมไม่กล้าเปิดผ้าห่มเลยนะ
ဟါ တၢ်အိၣ်ဘၣ်ဘၣ်.
เออ ဟဲတဂ့ၤ ကံကွၢ် ကံကွၢ်.
ဒီးယကဟဲမံဒီးနၤဒီးနဟီယဘၣ်မလဲၣ်.
ဟဲတဂ့ၤ ဟဲတဂ့ၤ ဟဲဘီယတဂ့ၤ ယပံၤကကံကွၢ်. ผมไม่ไหวนะพี่ FC ทุกคน
ဘၣ်မူခီနဘၣ်ဟီယၤဘီ နလိၣ်ယၤဘၣ်.
น่ากลัวมากเลยพี่ FC ทุกคน พอผมจะไม่มาท้าทายที่นี่
နလိၣ်ယၤဘၣ်.
เออ คล้ายขึ้นเลยนะ
ယက့ၤလီၤဝဲမ့ၢ်လိၣ်ယၤဘၣ်ဒီး နအိၣ်က့ၤမၢဘၣ်, ယသးကဟဲအိၣ်ဒီးနၤကလီၤ. က့ၤလီၤဝဲ.
เหมือนเสียงจะเงียบไปแล้วนะพี่ FC ทุกคน เพราะผมไม่รู้ ตอนนี้มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วนะพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวอย่างเงี้ยผมขอดูนาฬิกาแป๊บหนึ่งนะ ท่าไม่ดีแล้วนะพี่ FC ทุกคน ขนาด ผมขออนุญาตไปนอนในเต็นท์ดีกว่านะพี่ FC ทุกคนเอางี้นะพี่ ค่อยเจอกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่านะผมไม่ดูบูดูเป็ดแล้วตอนนี้ผมกลัวมากเลย ผมไม่น่ามาท้าทายที่ตรงนี้เลยนะแรงมากเลยพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาผ้าห่มผมไปก่อนนะ ผมขอนอนดีกว่าพี่ถ้านอนบนเปลอย่างงี้ผมคิดว่าพอดึกๆปุ๊บมันจะมาหาผมแน่ๆเลย ถ้าท่าไม่ดีผมก็คงต้องกลับบ้านแหละพี่ FC ทุกคนพออย่างนี้นะเดี๋ยวผมขอเข้าไปนอนบนเต็นท์ก่อนนะเดี๋ยวยังไงก็คลิปนี้ก็ค่อยเจอกันตอนเช้าดีกว่านะพี่ FC ทุกคนก็ต้องขอตัวลาก่อนนะ